สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง นะคะเราเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะเราออกกำลังกายตามคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของพี่เบเบ้นะคะที่สอนออกกำลังกายนะคะเป็นท่าออกกำลังกายที่ง่ายๆนะคะเราเลยเลือกคลิปนี้นะคะเป็นเวลา30นาทีนะคะ วันนี้นะคะก็จะทำแค่นี้นะคะก็คือออกกำลังกายแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะคะแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราก็ออกกำลังกายตามคลิปพี่เบเบ้เนาะวันที่2เนาะเพราะเราเว้นการออกกำลังกายไป2วันนะคะเพราะว่าประจำเดือนมาก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายปวดท้องมากก็เลยมาออกวันนี้นะคะตามคลิปพี่เบเบ้เหมือนเดิมแต่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมรู้สึกว่ามันยากกว่าเดิมนะรู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าครั้งแรกอะจริงๆครั้งสองมันควรจะดีขึ้นไหมอะแต่แบบ เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่ามันปวดขาปวดแขนมากกว่าครั้งแรกมากๆเลยทุกคนเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะไปเล่นฮูลาฮูปต่ออีกสัก1 ชั่วโมงเนาะเพราะคลิปพี่เบเบ้ประมาณ25 นาทีนะคะแล้วเราก็ ถ้า cool down หลังๆคือเราทำตามเขาไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะไปออกกำลังกายต่อแล้วค่ะด้วยการเล่นฮูลาฮูป